สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกคนเลยนะครับผมก็อยู่กับผมทีขอทีเดียวนะครับผม ก็คลิปนี้เนี่ย เราจะมา ขอโทษเจ้ากอลัมนะที่เพื่อนเบสไปทำร้ายมันอ่ะ
ใช่ผมทำผิดตัวนะครับพี่ๆครับก็จริงๆผมก็ไม่อยากจะทำนะเพราะว่าผมเคยโดนมันทำร้ายนะครับน่าจะผิดตัวนะครับเพราะว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันดุกว่านี้
เพื่อนสอนไอ้ตัวหนึ่งเพื่อนสอนเอาไปแล้วใช่ไหม
ใช่มันเอาไปที่บรรพบุรุษนะครับผม
แล้วก็ถ้าไอ้ตัวนั้นเห็นว่ามันดุแล้วก็มีสร้อยอะไรเยอะๆดูแบบน่ากลัวน่ากลัวนะ
ใช่เยอะ อืม
ก็ดีนะเมื่อวานที่ผมห้ามเพื่อนเบสไว้นะครับผมก็
ใช่ไม่น่าล่ะ
อยู่กับเพื่อนเบสนะเบสอะไรนะ
สวัสดีครับผมเบสคนเดินป่านะครับ
โอเคก็แนะนำตัวเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราก็จะรีบไปนะตอนนี้เนี่ยอยู่หน้าปากถ้ำนะ เนี่ยนะปากถ้ำตรงนี้นะเดี๋ยวเราก็จะรีบไปนะตอนนี้ฝนตกแล้ว
ใช่
ก็เรามาขอโทษครั้งนี้เราเอาเนื้อมาด้วย
ใช่เราเอาเนื้อหมูมาด้วยนะครับพี่ครับ
ครับผมก็จะเอาไปให้มันกินนะครับทุกคนเพื่อเป็นการขอโทษนะ
ใช่ครับผม
เห็นเพื่อนเบสบอกว่าจะพามันกลับหรือเปล่า
ไม่รู้ ว่าผมอาจจะกลับผมอาจจะเอามันไปเลี้ยงนะทุกคน ลองดูนะ
ต้องดูก่อนว่ามันจะดุร้ายเหมือนตัวอื่นเปล่าเพราะมึงไปเคยทำมันไว้อะ
ไม่รู้ว่ามันจะไปหรือเปล่า ใช่ ใช่ก็นั่นแหละ
มันอาจจะแค้นเราหรือเปล่านะเดี๋ยวโอเคเรารีบไปดีกว่าไปดูว่าตอนนี้มันสภาพเป็นยังไงมั่ง
ใช่ ใช่ไม่น่าอะไรตัวนั้นอ่ะทีมัน ไม่ทำร้ายเราเลย
ไม่ค่อยสู้อ่ะ
ใช่
ถึงว่าเนาะไป
ไปเราไปเลยดีกว่า ไปครับทุกคน เดี๋ยว เราเนี่ยจะ เข้าไปในถ้ำกันเลยดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่ผมทำร้ายเนี่ย มันกลับมาที่ถ้ำหรือยังนะครับถ้าผมเจอนะ จะเอาเนื้อหมูเนี่ยให้มันกินนะ
ตกใจเลยทีเฮ้ยกึ่งก่าเหรอ กึ่งก่าเปลี่ยนสีแล้วเนี่ย
ตัวสีเขียวนะครับพี่ๆ ก็คือแบบบนหัวมันเนี่ยเหมือนเจอมีหนามเลยนะ
เฮ้ย
มันดุนะเนี่ยที
ดูดิ
ใช่ไหม เหมือนมันจะกัดเลยนะ
อุ้ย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 
มันกระโดดกัด
นู่นอะ
เมื่อกี้มันกระโดดกัด
ตกใจหมด
แถวนี้ต้องระวังนะเพราะว่างูเขียวมันเยอะ เราต้องระมัดระวังหน่อย
ไป อันนี้เราก็เอาเนื้อมาด้วยนะทุกคนนะเนื้อ
นี่ทุกคนมันเป็นเนื้อหมูนะไม่รู้ว่ามันจะกินเนื้อดิบเปล่านะถ้าไม่กินก็
เราไปทำให้มันสุก
ใช่ครับผม ยากไปใช่ไหมครับ
เอามา
เดี๋ยว เราเนี่ยจะมองหาดูตรงนี้ก่อนครับ แต่ว่าไอ้ตัวที่สอนพาไปมันไปที่บรรพบุรุษมาแล้วใช่ไหม
เห็น FC บอกว่างั้นนะ เอ้ย
ข้างเขา
ข้างเขามันแอบ something กันไหมกันอะ
เดี๋ยววะ
เมื่อกี้กูเจอจริงๆนะมึง
ใช่เหรอ
มัน something กันอะ
ทำสิ
ผลิตลูกหลาน
น้ำเต็มเลย เดี๋ยวเราก็ต้องมองหาดูดีๆนะเผื่อมันอาจจะนอน
อืม
อยู่แถวนี้นะครับพี่ๆครับ
ไอ้รูถ้ำนี้ น่าจะมีอยู่ข้างในนู้นอีกนะ แต่ไม่กล้า
อุ้ย
ปีนเข้าไปเท่าไหร่
ไม่ได้สังเกตนะทีตรงนั้นอะ
เออเป็นรูถ้ำไม่รู้ตรงนี้
โอ้น่าจะกว้างอยู่นะข้างใน
อืม เฮ้ย ได้ยินเสียงอ่ะ อุ้ย คนตกใจคางคกใช่ไหม
เฮ้ยที
ฮะ
ส่องนี่ดิ
เฮ้ย
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนคน ดิ้นอะได้ยินเสียงอะไรดิ้นอยู่ข้างในไม่รู้
ใช่ไหม
อืม ข้าง
ดูนู้นดูดิ
เมื่อกี้เจอคางคกอะ
นิ้วเนี่ย ใช่ไหม
คางคกจำศีลเปล่า
จำเส้นเนี่ยยังอยู่ติดที่
คางคกป่าใช่ไหมนั่นอะ
อืม กินได้นะกินได้เลย แต่กูไม่กินนะ
กินได้เหรอ
กินได้ลักลอกหนังมันออก
โอ้ย ไม่กล้ากินอะไรพวกนี้
หนังคางคกเนี่ยไปทำพิษ ทำธนูยิงสัตว์อะไรเงี้ย
อืม ปลาตรงนี้ไม่น่ามีอะไรนะ แต่ว่าปลวกเนี่ย เฮ้ยอะไรวะนั่นอะ
ตังเหรอเฮ้ยตังเด้อ
มีเหรียญด้วยเหรอ
ตังเด้อ แค่เอามาบูชาวะ ใช่ไหมเป็นตังนั้นน่ะ ฮะ
เฮ้ย ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินดิ
ก็คือเมื่อกี้ผมจับเหรียญนะครับแล้วมันมีเสียงข้างใน
อืม
เฮ้ยมี3 บาทที
3 บาทใช่ เขาเอาตังมาไว้มั้ย
นี่นะทุกคนเป็นเหรียญนะครับ
เมื่อวาน เมื่อวานก่อนที่เรามาใช่ไหม
เราไม่สังเกตเอาปะ
ไม่เจอไม่เอา
เอาเปล่า
เออ มึงจะบ้าในมือมึงขาดด้วย
ไม่เอาใช่ไหม เดี๋ยววางไว้เนี่ยทุกคนเราก็จะไม่ยุ่งนะครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าเป็นของใครนะครับ
เสียงมันดังมาจากข้างในนี่แหละ ปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
นมซ่า นมซ่าอังเจะ ไปเดี๋ยวเราไปดูฟัง มีตู้นักห้องนะ
ดู
อะไรคือ อ๋อจิ้งเหลน
จิ้งเหลน
ไป เรามาเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะ
อืม
เหมือนฝนจะตก
ฟ้าครึ้มแล้ว
นะครับ ก็คือเมื่อวานเนี่ยเรามากันเนี่ยฝนตกนะครับพี่สิ
ดูชั้นหินนะกันทับถมของมัน เก่าแก่นะ
ต้องบอกกันนะครับว่าบรรยากาศตรงนี้เนี่ย
สีหินมันออกใสๆนะทุกคนถ้าสังเกตดูดีๆนะ
เย็นมากนะครับ แล้วก็มีเสียง
ใสๆแบบ
จักจั่นเลย
เห็นไหม
ไม่รู้ว่าใช่จักจั่นเปล่า
ออกใสๆนะทุกคนดูดีๆไม่ใช่แค่บอกว่ามันเป็นหินที่ทับถมนะ
เจออะไรเพื่อน อืม
เป็นรอยแตกรอยร้าว มีห้อยเข้าไปด้วยเหรอ
ไอ้ที
เฮ้ย
ส่องมันดิ ข้างในนู่นนะเมื่อกี้เหมือนกูเจอเส้นผมเลย
ห้อยหัวลงมาเหรอ
ใช่ กูก็มองตั้งนาน
ใช่นั่นป่ะ ข้างในนั้นน่ะ
เอาไปฉายมาดิ กูจะลองขึ้นไปดู
ขึ้นไปดูได้ป่ะ เอาดีๆเลยเว้ย
ไปครับ เฮ้ย
อะไร
มันมีเสียงว่ะที
กูก็ได้ยินอยู่ ระวังนะเว้ย
ฮัลโหล
มีใครอยู่ไหมครับ
มีคนอยู่ไหมครับ กอลัม ใช่กอลัมเปล่า เฮ้ย มีเสียงไหมที
ได้ยิน
ใช่กอลัมเปล่าครับ เราเอาเนื้อมาให้นะ ถ้าเป็นกอลัมเนี่ยออกมานะไม่ต้องกลัว เรามาดีนะครับผม ข้างเขาเนี่ย อยู่เพียบเลยนะครับพี่ FC
อืม
ข้างในน่าจะมีเยอะนะกลิ่นขี้มันเนี่ยคือแบบ เต็มเต็มรูจมูกอะ
มัน เหม็นอยู่แล้วเนี่ย ลงมาลงมา
เฮ้ย
จะล้ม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 
นะ
กูแปลกใจใครมาเอาตังค์มาหยอดอะไร3 บาทวะ
เออ ไปมาทำอะไรตรงนี้
อืม ใกล้ ใกล้มืดแล้วดู
ใช่ตรงนี้แล้ว
เผื่อแป๊บเดียว
คือ ที่นี่เนี่ยมันมืดไวมากเลยนะครับพี่
เออ ระวังนะเมื่อวานกูลื่นล้มตรงนี้แหละ ปวดทิ่มเลย
ทุกคนก็ ใกล้มืดแล้วนะครับพี่
มืดแล้วไม่ใช่ใกล้มืดหรอก ดูในกล้องนี้สว่างนะถ้าดูอีกทีหนึ่งนี่คือมืดตื้อๆเลยทุกคนไม่ค่อยมีแสงอ่ะ ไม่รู้ว่าสภาพมันเป็นยังไงเมื่อวานมันความมันขนาดนั้นอ่ะ
ใช่เราก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคน
หินโขดเยอะโขดหิน
แต่ว่าไอ้วันที่เรามากันเนี่ยมันไม่สู้กูเลยนะ
อืม เออมันไม่สู้ใช่
ไม่ใช่รู้เพื่อน
มีรอแป๊บนึง
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
ได้ยินเสียงคำรามเหรอ
เออ ทุกคนก็คือมันใกล้มืดแล้วนะ
อ่ะ
มีจะได้ยินเสียงมาจาก ข้างในป่านู่นนะครับพี่ FC
เมื่อวานมันวิ่งออกไปตรงนู้นเนี่ย
อืม
นู่นน่ะ
ใช่ใช่ เมื่อวานเนี่ยมัน วิ่งไปฝั่งนู้นเลยนะครับทุกคนแล้วก็เหมือนน้ำเนี่ยจะเยอะขึ้นเลยอะที
เมื่อวานฝนตกทั้งคืนเลย
เออเหมือนน้ำจะเยอะขึ้นเลยนะครับพี่
ไอเบด ไปทำมันทีน้ำขึ้นเลย
เมื่อวานเนี่ยมันวิ่งเข้าไปข้างในนู่นนะ
ตอนแรกน้ำเยอะขึ้นนะดูรอยน้ำนั่นน่ะตอนแรกมันนั่นน่ะเห็นไหม แล้วมันลดลง
ใช่
เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะบอกไว้ก่อน เริ่มมืดแล้วอ่ะ
ใช่ทุกคน เริ่มมืดแล้วนะครับ แต่ว่าในกล้องเนี่ยยังไม่ค่อยมืดสักเท่าไหร่นะ กอลัม กอลัม วันนี้เราเอาของมาให้กินเราจะมาขอโทษ กอลัม ไอ้กอลัม ไม่รู้ว่ามันจะได้ยินหรือเปล่า เจอปะ
เสียงในถ้ำอ่ะ
เดินหรือไม่หรอก ไม่หรอก ดูข้างบนดีนะพี่ เผื่อตัวพ่อมันนะอาจจะอยู่ บริเวณแถวนี้นะ
ได้ยินเสียงแต่จักจั่นวะ
ใช่ เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในดิ
เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
อีกที
อะไร
เจอปะ
เฮ้ยทำไมมันนอนอย่างนั้นน่ะ
กลัม วันนี้เรามาดี กลัม
ทำไมมันนอนอย่างนั้นน่ะ มันไปทำไว้หนักเลยนะน่ะ
กลัม ทุกคนเจอไหมครับ มันนอนนิ่งเลยนะครับพี่ FC
เราเอาเนื้อมาให้นะ
เราเนื้อมาให้
เฮ้ย มีค้างคาวบินผ่านนะ
กลัม ทีถือหน่อยดิได้ไหม
เอาเนื้อไปให้มันปะ
เดี๋ยวจะ ยัง
เพื่อมันจะตื่นปะ
เดี๋ยวผมจะลองเรียกมันออกมาจากถ้ำนี่
เดี๋ยวเอาเนื้อวางไว้นี่ก่อน
เดี๋ยวผมเนี่ยจะค่อยๆคุยกับมันนะครับพี่ FC
โอเค
กระลำ กระลำ
มันนอนโซมมากดูดิ
ใช่มันยังกระดุกกระดิกอยู่ดี
ยังไม่ตายใช่ไหม
ไม่ใช่มันเป็นอะไรเนี่ย
ระวังนะมันอาจจะแค้นป่ะ
กระลำ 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 เฮ้ยใจเย็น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 
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
กระลำใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เราเอาเนื้อมาให้ใจเย็นเราไม่ได้ทำร้ายเราจะมาขอโทษ เดี๋ยวก็ให้แม่ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเรา ที
เฮ้ย
เหมือนมันจะกลัวเราเลยอะ
มึงไปทำมัน
แล้วก็ต้องบอกนะครับว่าตัวมันเนี่ยร้อนนะที
เออ
ก็แล้วมันตัวร้อนเหมือนไม่สบายอะ
ใครขึ้นเปล่ามึงไปทำมันเมื่อวานบาดเจ็บอะ
น่าจะใช่ เรามาดีเราเอาเนื้อมาให้กิน ใจเย็นนะใจเย็นเรามาดีเราไม่มาทำลายแล้ว
ยังไง
เราจะเอาเนื้อมาให้แล้วก็เราจะมาขอโทษเราทำผิดตัว
ตอนนี้ เบสขอโทษมันนะ
มาออกมานี่ได้ป่ะ กีตาร์ฉบับวิชาไม่รู้ว่ามันจะฟังผมรู้เรื่องเปล่านะ ไอตัวนี้มันเหมือนจะพูดไม่ได้ทีแต่ว่าใช่มันจะพูดไม่ได้แต่ว่ามันฟังเราออกนะครับพี่
เหรอ โอ้ ถ้ามันเดินไม่ไหวมันก็พยุงมันดิ นี่มาเดี๋ยวกูส่งให้ มันเดินไหวป่ะ
มันเดินไหวมันเดินไหว
โอ้มือตื้อๆเลย มันออกมาแล้ว
ระวังระวังนะ แต่ใครพวก
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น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 
นั่งลงก่อน เหมือนจะไม่ค่อยสบายเลยนะครับพี่ FC
อืม
เอาเนื้อมาให้เนี่ย จะมาขอโทษไง ที่ทำเมื่อวานอ่ะ จำผิดตัว ใจเย็นนะ ใจเย็น ตัวเนี้ยต้องบอกพี่นะว่ามันเนี่ยฟังเรารู้เรื่องนะเหมือนมันจะพูดไม่ได้นะครับพี่
เป็นใบป่ะ
ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งเนี่ยต้องบอกเลยนะว่ามันดุแล้วก็มันพูดได้ ใจเย็นนะ
ดูมันง่อยๆเหรอ
กินบ้า เหมือนจะหิวด้วยพี่
อืม มันบาดเจ็บแล้วจะออกไปหาอาหารไม่ได้
ไม่รู้มันจะกินป่ะน้ำมาบ้า น้ำมาจะมีมา แต่บ้า
เอามาให้มันโอ้โหมันกินอย่างใหญ่เลยนะ
ทุกคน มัน
มันกินใหญ่ด้วย
กินใหญ่เลย
คงจะหิวน่าดูเลย
โหมันกินอย่างสยองเลยมันน่าจะหิวนะทุกคนจริงๆอ่ะมันน่าจะกินพวก ของสุกได้นะ
อืม อาจจะหิวจัดอะ
กลับไปอยู่กับผมเปล่า หรือว่าผมจะชวนมันกลับไปได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาการเขาเนี่ยตัวร้อนมากเลยนะทุกคนก็ผมอยากจะพาเขาเนี่ย
ลองดูดิ
ผมอยากจะพามันเนี่ย
เนี่ย บ่อน้ำนี้นะที่ เบสกดมัน ลงน้ำนะ เจอไหม บ่อน้ำนี่แหละ
ใช่บ่อน้ำนั่นเลยที
กินเสร็จแล้ว
ใช่ที่เสร็จแล้ว น่าอื้อปดอ
เนื้อมันมีกลิ่นอยู่แล้วแหละ
ใช่หนึ่ง ก็คือผมเนี่ยจะลองชวนมันนะครับกลับบ้านดูนะทีเพราะว่า
เออ เออ
รู้สึกว่าตัวร้อนมากขอจับตัวหน่อยนะ เนี่ยทุกคน ตัวร้อนมากเลยทีมาจับดู
เออ
ไม่เชื่อ
เออ
ตัวร้อนเนอะ
เหมือนเป็นไข้อ่ะ ยิ่งอยู่ในที่สกปรกสกปรกแบบนี้เนี่ยเป็นติดโรคได้ง่ายนะทุกคน
มันคุยไปเลยนะ วิเตอร์เบชนะมัน
เห็นไหมไม่เห็นอะไรเหรอ มืด
แสบตามากเลยเมื่อกี้
เหรอ ไฟฉายกูสว่างเกินไปปะ
ว่า เนอะมา แผนได้เกิดราคามาแผนเนาะจะ พากลับไปรักษาตัวกันแล้วค่อยกลับมานี้
อืม
กลับเปล่า ใช่ใช่ ก็คือที
อืม
มันจะกลับกับเราด้วยนะครับ เอาไงเรากลับกันเลยไหมเพราะว่าตอนนี้มันก็จะกลับกับเรานะเดี๋ยวเราจะกลับไปรักษาตัวมันนะครับทุกคนก็ผมรู้สึกผิดนะครับพี่ๆที่ผมทำผิดตัวนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผม แต่ว่าตัวนี้เหมือนมันจะกลัวผมเลยไม่ค่อยทำร้ายผมนะ
อืม แล้วก็ดูทรงมันอาจจะเดินไม่ค่อยจะไหวแล้ว
เงยขี้หลังไหมอ่ะ
อุ้มกลับเลยไหม
โอ้ตัวหนักกว่ามันนะ
อืม มัน ออกไปหาอาหารกินไม่ได้
ว่า ไปเดี๋ยวเราพาเล็กกลับกันเลยดีกว่านะเพราะว่ามันจะมืดแล้วทีปะ
มืดแล้วนะทุกคนดูดิมืดแล้ว ฟ้ามืดแล้วถ้าไม่มีไฟฉายนี่มืดตื้อๆเลย
ดูซิเหมือนเขาไม่ค่อยไหวเลย ไหวเปล่า ก็คือแบบเราเอาของมามันน่าจะ ฟังเราหน่อยนะ
อาจจะไว้ใจหน่อยนึง
ไหวใช่ป่ะไหวป่ะ เดินดีเดินดี ทำไม่ไหวพี่ได้อุ้ม พี่ เดินไหวป่ะ
ไหวไหม
ไหวที
ถ้าไหวก็ไป เออ
เดี๋ยวเรากลับไปรักษาตัวที่บ้านดีกว่านะเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วด้วยทุกคน
ไป
กว่าเราจะกลับไปถึงบ้านนะ เอ้ยเดินดีๆเลย
ดูดิมัน
โหไม่อยากจับตัวมันเลยอะ
ทำไม
ตัวมันร้อนอะที
เอาไงดี อาจจะไข้ขึ้นระหว่างทางก็มั้ง
ใครขึ้นอะไปเรารีบพากลับไปเลยดีกว่า อยู่ก็รีบ
ตอนนี้ยุงเยอะจริงนะในป่าเนี่ยถ้าผมไม่ได้ฉีดยากันยุงน่าจะ <laughs> บินมาตอมผมน่าดูอะ
ว่าไป
เป็ดพา กอลัมไปนะพายุงมันไป ล้ม
เดี๋ยวเรา
ลื่นลื่นลื่น ไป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 
ก็ โอเคครับพี่เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบพา ไอ้กอลัมเนี่ยกลับไปหมู่บ้านผมก่อนนะครับนะผมต้องจับไว้ดีๆอ่ะกลัวมันจะหนีไปนะผมจะกลับไปรักษาตัวมันก่อนนะครับพี่ๆก็โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กันด้วยนะครับพี่ๆครับ ไปเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าผมไปที่รีบกลับไปเลยดีกว่า ไปเหรอ
พี่ๆครับคือตอนนี้เนี่ยเพื่อนเบส ได้นำเจ้ากอลัมออกมานะแล้วก็ได้ทำการขอโทษขอโพยเป็นที่เรียบร้อยนั่นนะ
เดินดี ใช่ทุกคน
พาไปนู้นแล้วนะ ก็เพื่อนเบสรู้สึกผิดนะที่ทำผิดตัวนะ ก็โชคดีนะที่ผมได้ห้ามปรามเพื่อนเบสไว้ไม่งั้นนี่เพื่อนเบสคงจะทำบาปมากกว่านี้แน่ๆเลยนะ
นี่
โอเค เป็นไงบ้างไปเดี๋ยวเราจะรีบกลับกันก่อนนะทุกคนนะมืดแล้วนะโอเคนะ
ครับ ตัวร้อนมาก
โอ้ พี่ๆครับเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะพี่ๆตอนนี้เนี่ย เราจะพาเจ้ากอลัมกลับไปรักษาตัวนะถ้ามีอะไรเนี่ยเราก็จะอัปเดตนะแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยพอแค่นี้ก่อนนะครับพี่ก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสถานการณ์เป็นยังไงเนี่ยเราจะอัปเดต ให้พี่ๆได้ดูนะ
ใช่
โอเคไปมืดแล้วไป